วิธีการสร้างทัศนคติที่ดีต่อชีวิต เขียนโดย Jennifer Clark ทัศนคติที่ดีจะช่วยทำให้เรามีความสุขขึ้นได้มากทีเดียว เราต้องทำความรู้จักกับทัศนคติที่ดีเสียก่อน ถึงจะสามารถสร้างขึ้นมาได้เราอาจต้องใช้เวลาแสวงหาคุณค่าของตนเองให้พบ เพราะการเห็นคุณค่าของตนเองนั้นมีส่วนทำให้เรามีทัศนคติดีต่อชีวิตมากขึ้น อีกวิธีที่สามารถทำให้เรามีทัศนคติที่ดีได้คือการหาวิธีการดีๆมารับมือกับความเครียดซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เราคิดอะไรในแง่ลบ หนึ่ง รู้ว่าทัศนคติมีผลต่อชีวิต ทัศนคติต่อชีวิตจะเป็นตัวกำหนดความสุขหรือความทุกข์ของเรา เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองได้เสมอไป แต่เราสามารถเปลี่ยนปฏิกิริยาที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้ ฉะนั้นเมื่อเผชิญกับสถานการณ์อะไรตาม จะแสดงปฏิกิริยาออกไปอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับเราตัวอย่างเช่นสมมุติว่ารถเรายางแบนถึงแม้เราไม่อยากให้เกิดปัญหานี้ก็ตาม แต่เราเลือกได้ว่าจะมีปฏิกิริยาต่อสถานการณ์นี้อย่างไร เราอาจโกรธเดือดดาลขึ้นมาทันที สบถบ่นในความโชคร้ายของตนเองพอความโกรธคลายลงก็ค่อยเปลี่ยนยางรถถึงแม้ปัญหาจะคลี่คลายไป แต่เราก็เสียความสุขไปกับความโกรธแล้ว อีกทางหนึ่งคือให้ถือเสียว่าปัญหานี้เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งของชีวิต สูดลมหายใจเข้าลึกๆและเปลี่ยนยางรถเสียถ้าไม่เลือกเสียเวลาไปกับความโกรธ เราก็จะลงมือแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ทันท่วงที ในความเป็นจริงแล้วเราอาจลองเปลี่ยนวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสก็ได้ เช่นระหว่างรอให้ช่างเปลี่ยนยางรถให้ ลองหยิบหนังสือดีๆ สักเล่มที่เราไม่เคยมีโอกาสเปิดอ่านมาอ่านเสีย สอง มองเหตุการณ์ต่างๆในแง่ดี การคิดและพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าในแง่ดีหรือแง่ร้ายมีผลต่อทัศนคติของเราได้ทั้งนั้น ตัวอย่างเช่นถ้าเราพูดหรือคิดถึงเหตุการณ์หนึ่งในแง่ร้าย เราก็จะคิดถึงเหตุการณ์นั้นในแง่ร้ายต่อไป แต่ถ้าเราพูดถึงเหตุการณ์นั้นในแง่ดี เราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อเหตุการณ์นั้นไปด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราได้อีเมลแจ้งข่าวที่ทำให้เราหดหู่ใจตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ เราอาจคิดว่า เฮ้อ สงสัยวันนี้ฉันต้องพบแต่เรื่องโชคร้ายแน่เลย แต่เราก็อาจคิดในทางตรงกันข้ามได้เช่นกัน คือถึงจะพบเรื่องหดหู่ใจแต่เช้าแต่วันนี้ฉันจะได้พบเรื่องดีๆบ้างอย่างแน่นอน ถึงแม้ความคิดในแง่ดีหรือความคิดในแง่ร้ายจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่คิดมีผลต่อทัศนคติของเรา สาม ปรับเปลี่ยนถ้อยคำ คำพูดเช่นว่า ฉันทำไม่ได้หรอก จะทำให้เราคิดแบบนั้นไปด้วยฉะนั้นลองพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดูสิ แล้วเราจะเชื่อคำพูดนั้น แต่ให้ปรับถ้อยคำให้เป็นไปในทางบวก เช่น ถ้าฉันเริ่มลงมือทำไปทีละนิด ฉันทำสำเร็จแน่ สี่ ลงมือทำอะไรสักอย่างแทนที่จะพร่ำบ่น ในสถานการณ์ทุกสถานการณ์เรามีทางเลือกเสมอ จะพร่ำบ่นหรือจะลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหา การพร่ำบ่นแสดงความไม่พอใจไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แต่การลงมือแก้ไขปัญหามักจะทำให้เรามองสถานการณ์นั้นในแง่ดี เพราะเรารู้สึกว่าได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ และรู้สึกว่าได้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นไป ห้า มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ เราอาจชอบมองแต่เป้าหมายใหญ่ๆเหมือนคนส่วนมากเอาแต่เฝ้ารอเวลาที่จะได้พักร้อนหรือเที่ยวในวันหยุดครั้งต่อไป ถึงแม้การมองไปข้างหน้าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร แต่บางครั้งการเอาแต่มองไปข้างหน้าก็อาจทำให้เรามองข้ามความความสุขในชีวิตประจำวันได้ แค่ได้กินเค้กชิ้นเล็กๆไปเดินเล่นกับเพื่อนหรือได้ทำกิจกรรมที่เราชอบในแต่ละวันก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าเราเอาแต่คิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราก็จะมองไม่เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้า เพราะฉะนั้นจงอยู่กับปัจจุบันและสนุกกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเห็นเราเอาแต่คิดถึงการพักร้อนคราวหน้าในขณะที่กำลังคุยกับเพื่อน จงดึงตนเองกลับมาสู่ปัจจุบันตั้งใจฟังเรื่องที่เพื่อนกำลังพูดอยู่แทนที่จะปล่อยจิตใจให้คิดเรื่องอื่น หก ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามี การขอบคุณสิ่งดีๆนั้นสำคัญต่อการสร้างทัศนคติที่ดี เพราะวิธีนี้ช่วยให้เราเห็นถึงคุณค่าของสิ่งดีๆที่เรามีในชีวิตการฝึกขอบคุณจะสอนให้เรามองเห็นแต่สิ่งดีๆแทนที่จะมองเห็นแต่สิ่งแย่ๆหาเวลาคิดว่ามีอะไรที่เราอยากขอบคุณในแต่ละวัน วันหนึ่งเราอาจนึกสิ่งที่อยากขอบคุณออกสักสามอย่าง เมื่อนึกออกแล้วเขียนลงในบันทึก เจ็ด หยุดไขว่คว้าสิ่งที่เราไม่มี ถ้าเรามักจะอยากได้ทีวีเครื่องใหม่ สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่รถยนต์หรูคันใหม่แสดงว่าเราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งของที่เรามี เรากำลังฝากความสุขไว้กับสิ่งที่เราไม่มี ฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่าตนเองต้องไล่ตามความสุขเสมอ ตัวอย่างเช่นแทนที่จะคิดว่าฉันต้องซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดให้ได้ ให้คิดว่าความจริงแล้วมือถือเครื่องที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดี ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนรุ่นที่ฉันมีอยู่นี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีกว่ามากทีเดียว แปด จินตนาการถึงความสำเร็จตามความเป็นจริง คนส่วนมากเชื่อว่าถ้าเราจินตนาการว่าตนเองทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ภาพนั้นจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ แต่ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าถ้าเราเอาแต่จินตนาการถึงภาพความสำเร็จและความสุข เราก็อาจไปถึงเป้าหมายช้าลงจงใช้เวลา สองสาม นาทีนึกภาพความสำเร็จและควรหาเวลาคิดถึงอุปสรรคต่างๆที่เราอาจพบเจอเพราะการคิดถึงอุปสรรคจะทำให้เราอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น ขอขอบคุณบทความจากท่าน Jennifer Clark